สอนวาดโคอาล่าจากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ ขีดเส้นกรอบหน้าคร่าวๆมาก่อนนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นขีดมาร์กกากบาทเอียงตามใบหน้า และวาดวงกลมเพื่อมาร์กเป็นจุดดวงตา 2 อันนะคะ วาดจมูกและวาดปากตามลำดับค่ะ เติมคิ้วทั้งสองข้างค่ะ และเราจะมาวาดดวงตากันค่ะ ดวงตาเป็นตาที่กลมโตนะคะ ค่อนข้างดูสดใสค่ะ แต่งกรอบหน้าให้เข้ารูปนะคะ จากนั้นวาดผมหน้าม้าลงมาค่ะ ภายใต้หมวกนะคะ ขีดเส้นโค้งเพื่อวาดหมวกค่ะ จะเป็นหมวกที่มีแว่นคาดอยู่เป็นสัญลักษณ์ของคณะปฏิวัตินะคะ ร่างวงกลมสองวงใหญ่ๆ เพื่อเป็นแว่นตาที่คาดอยู่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มคณะนักปฏิวัตินะคะ เติมรายละเอียดในแว่นไปด้วยกันค่ะ จากนั้นวาดผมลงมาค่ะ ผมของโคอาล่าจะเป็นผู้หญิงผมสั้นนะคะ ทรงบ๊อบบ๊อบหน่อยค่ะ ขีดเส้นลำคอลงมา และวาดบนหมวกนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เสร็จเลยค่ะ จากนั้นวาดคอเสื้อมาตรงนี้ค่ะ จะเป็นริ้วๆนะคะ แบบเสื้อของชนชั้นสูงค่ะ และก็แขนนะคะที่จะพาดมาประมาณนี้ นี่ค่ะ พาดแขนไว้บนกล่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตรงปลายแขนเสื้อก็จะมีระบายระบายค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของการพาดแขนแล้วก็กอดอกอยู่นะคะ ค่อยๆวาดปลายนิ้วมือค่ะ ไล่จากนิ้วก้อยไปเลยค่ะ จากนั้นก็วาดระบายแขนเสื้ออีกข้างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จะค่อนข้างเห็นชัดแล้ว แล้วก็วาดในส่วนของคอเสื้ออีกด้านค่ะ ที่โดนบังอยู่เนาะ และแขนเสื้อค่ะ สังเกตว่าครูพี่เพื่อนจะเติมรอยยับไปด้วยนะคะ ให้ลายดูไม่แข็งเกินไป ตรงนี้จะเป็นนิ้วค่ะ เพราะว่าเกาะตัวเกาะแขนตัวเองอยู่ค่ะ จากนั้นในช่วงลำตัวนะคะ เขาจะชอบใส่เป็นเสื้อรัดรูปค่ะ เติมระบายระบายอยู่ตรงกลางหน้าอกค่ะ ของชุดนะคะ จากนั้นวาดเข็มขัดที่คาดมาที่ชุดค่ะ จริงๆแล้วมี2อันนะคะ แต่ว่าด้วยเนื้อกระดาษก็จะให้เห็นได้ประมาณนี้ ทีนี้นะคะในส่วนไอ้ตรงแขนตรงนี้ก็วาดแขนเสื้อให้เสร็จแบบนี้ค่ะ จากนั้นจะมีลักษณะเป็นกล่องขีดลงมา2อันแค่นี้นะคะ เรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้ค่ะ หรือดินสอไม้สีดำ หรืออุปกรณ์อื่นๆที่มีที่บ้านนะคะ สามารถเอามามิกในการวาดภาพได้ค่ะ ก็ตัดเส้นตามเส้นที่เราร่างได้เลยนะคะ ประวัติคร่าวๆของโคอาล่านะคะ คือโคอาล่าเนี่ยเขาเป็นโคอาล่าแห่งกองทัพปฏิวัตินะคะ ทีนี้แต่ก่อนนะคะ เขาเคยเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้าก็คือถูกจับไปทรมานอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนที่ปัจจุบันจะมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกในคณะปฏิวัตินะคะ สำหรับฉายาที่ได้รับก็คือคาราเต้มนุษย์เงือกโคอาล่าค่ะ ก็คือ เธอสามารถใช้คาราเต้แบบมนุษย์เงือกได้นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นมนุษย์แท้ๆนะคะ ไม่ได้มีเผ่าพันธุ์ของเงือกมาผสมใดๆอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับประวัติอื่นๆคร่าวๆนะคะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็ลองไปหาดู anime หรืออ่านมังงะได้นะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราจะเก็บรายละเอียดและถมดำเป็นบางส่วนนะคะ สำหรับใครที่ต้องการแยกไประบายสี ก็แยกไปตั้งแต่ขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโคอาล่าของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ